เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
นายกรัฐมนตรียันรัฐบาลต้องมีเสถียรภาพขอประชาชนเร่งฉีดวัคซีนขณะห่วงขัดแย้งไล่แอมเนสตี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ สิบ สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถี โดยกล่าวตอนหนึ่งว่ารู้สึกดีและเป็นเกียรติที่ได้มอบรางวัลในวันนี้ ซึ่งถือเป็นนโยบายของรัฐบาล และยืนยันว่ารัฐบาลดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ให้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งยอมรับว่าสถานการณ์ในขณะนี้ดีขึ้น แต่ยังต้องขอความร่วมมือประชาชนฉีดวัคซีนขณะนี้ไทยมีวัคซีนอย่างเพียงพอ จึงขออย่ารอ อย่าเลือก อย่างน้อยก็สามารถลดความรุนแรงของโรคได้ จึงขอฝากไว้เพื่อป้องกันการระบาดระลอกใหม่ วันนี้ความเข้มแข็งของประเทศไทยคือความหลากหลายทางชีวภาพ แต่ต้องคิดว่าจะทำอย่างไรให้มีรายได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ หยิบจับมาใช้ให้เป็นประโยชน์และสร้างมูลค่า เราต้องสร้างความสงบเรียบร้อย ความมีเสถียรภาพ สร้างความสามัคคีไม่แบ่งแยก นั่นเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องการ เพื่อที่จะได้ทำงานอย่างอื่นได้อย่างเต็มที่ โดยรัฐบาลกำลังสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจฐานราก สิ่งสำคัญที่สุดคือการเรียนรู้และการปรับกระบวนการคิด เพื่อให้ทันโลกและต้องพัฒนาให้มากที่สุด รัฐบาลได้พยายามดูอยู่แล้ว แต่ยอมรับว่ารายได้ของเรามีจำกัด โดยเฉพาะในช่วงที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ยืนยันว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีกลุ่มปกป้องสถาบันออกมาเคลื่อนไหวล่ารายชื่อ และกดดันขับไล่ แอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศไทยออกจากประเทศไทย หวังว่าเรื่องดังกล่าวจะลุกลามให้ความขัดแย้งบานปลายหรือไม่ โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าใครขัดแย้ง ถ้าขัดแย้งก็อย่าเสนอให้ขัดแย้งสิ ความคิดของคน ด้านพลเอกประวิตรไม่ตอบเรื่องที่นายกรัฐมนตรีสมัครสมาชิกพรรคหลังประชุมคณะรัฐมนตรีคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐปฏิเสธตอบคำถามกรณีที่นายกรัฐมนตรีให้มาถามพลเอกประวิตรเรื่องการสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐซึ่งได้เดินออกจากสถานที่ประชุมคณะมนตรีคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่โรงแรมดิแอนโทนีทันทีโดยไม่หันมามองสื่อที่รอการสัมภาษณ์ประเด็นการเมืองแต่อย่างใดค่ะ ปิดท้ายกันที่ดุเดือดมือปืนประกบยิงผู้สมัครนายกอบต.ควนชุม ร่อนพิบูลบาดเจ็บแขนทะลุเจ้าตัวขับรถจักรยานยนต์พุ่งลงคูข้างทางรอดหวุดหวิดค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเหตุการณ์มือปืนประกบยิงผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนชุม อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช รายนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ พนักงานสอบสวนสภ.ร่อนพิบูลเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ มีคนโดนยิงด้วยอาวุธปืนที่บริเวณริมถนนหมู่สี่ ตำบลควนชุม อำเภอร่อนพิบูล ตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นผู้บาดเจ็บชื่อนายชัยยุทธอายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นอดีตนายกอบต.ควนชุม ส่วนปัจจุบันนั้นเป็นผู้สมัครนายกอบต.ควนชุม อยู่ในระหว่างการหาเสียงเลือกตั้ง ช่วงเกิดเหตุขณะที่นายชัยยุทธได้ขับรถจักรยานยนต์ไปหาเสียงเพียงคนเดียวตามปกติ ปรากฏว่ามีคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์เข้าประกบยิงนายชัยยุทธได้รับบาดเจ็บ โดยนายชัยยุทธได้เสียหลักขับรถจักรยานยนต์พุ่งลงไปในคูลึกข้างทาง เป็นเหตุให้รอดพ้นจากการถูกยิงซ้ำอย่างหวุดหวิด ส่วนในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาดจุดสี่ห้าจำนวนหนึ่งปลอก มอเตอร์ไซค์ของผู้บาดเจ็บหนึ่งคัน ส่วนผู้บาดเจ็บได้โดนนำตัวส่งโรงพยาบาลร่อนพิบูลแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่เข้าติดตามอาการของนายชยุทธที่โรงพยาบาลร่อนพิบูลพบว่าได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสี่ห้าเข้าแขนซ้ายทะลุกระดูกแตก แพทย์ได้ส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช เพื่อทำการผ่าตัดแขนอย่างเร่งด่วน เนื่องจากมีความเสียหายของกระดูกกล้ามเนื้อและเส้นประสาท โดยขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการผ่าตัด ส่วนในที่เกิดเหตุขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่สืบสวนข้อมูลอย่างเร่งด่วนแล้วค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสามนาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.